นี่นะครับแผลพี่ แผลถลอกแผลครูด นี่ขัดไปแล้ว เหลือนิดหน่อย เกือบหายหมดแล้ว แบบนี้ จบงานแล้วครับ พอใจมากเลยครับ เบเยอร์ตัวนี้ AP 180 เป็นชนิดด้านครับ กลิ่นไม่มีครับ ทำงานง่ายมาก ผมใช้เทคนิคใช้ฟองน้ำครับลูบ ก็จะได้ผิวที่ไม่ขึ้นเม็ดฟองอากาศเลยครับ ไม่มีขนแปรง คนใช้งานก็ปลอดภัยไร้กลิ่น